สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมวันนี้ก็มีประเด็นที่จะมายกมาเป็น พูดคุยเป็น topic กันสักหน่อยในเรื่องของ โค้ช ฝีมือโค้ชยอดฝีมือ คนหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการฟุตบอลไทยมาก็นานพอสมควรนะ ตั้งแต่อดีตก็เคยเป็นนักเตะนะครับเป็นอดีตมิดฟิลด์ของทีมชาติไทยด้วยแล้วก็ผันตัวมาเป็นโค้ชทีมสโมสรและเคยมีห้วงเวลาหนึ่งนะครับที่เคยคุมทีมเยาวชนของทีมชาติไทยอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่า แต่ผมมองว่าหลายคนมองข้ามไปนะ มองข้ามโค้ชคนนี้ไปนะครับ ชายผู้นี้ครับชายวัย67ปีผู้นี้ก็คือโค้ชฉ่วยนะครับสมชายชวยบุญชุมนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ติดตามมานานพอสมควรนะ ยิ่งผมว่าผมเชื่อแน่ว่ากูรูเก่าๆกูรูเก่าๆกูรูที่อายุสูงอายุนะครับผมที่ย้อนยุคไปในยุคเก่านะครับ ก็น่าจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของแกในการคุมทีมนะครับผม แต่ ที่โด่งดังที่สุด ซึ่ง ทุกคนแฟนบอลไทยอาจ จะลืมไปแล้วหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ใครที่เคยจดจำแกได้นะในการคุมทีม U19 นะครับในรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียนะครับ U19 เนี่ยครับโอ้โหชิงแชมป์เอเชียในปีช่วงปี 2011 2012 เพื่อจะไปเล่นรอบสุดท้าย ที่อุซเบย์น่าจะอุซเบย์นะ2ปี 2012 นะ นะครับผมก็ โอ้โหแกทำทีมได้ว่าสุดยอดมาก ซึ่งตอนนั้น ถ้าใครยังจำได้นะ ช่วงปีน่าจะคัด qualify นะ AFC นะ U23 ชิงแชมป์เอเชียนะเอ้ยไม่ใช่ U23 ขออภัย U19 ชิงแชมป์เอเชียตอนนั้นแข่งเจ้าภาพเป็นประเทศไทยในการคัดรอบคัดเลือกอยู่นะครับเพื่อที่จะไปเล่นรอบสุดท้ายคัดเพียง16ทีมเท่านั้นนะครับ เชื่อไหมครับว่าโค้ชฉ่วยเนี่ย คุมทีม U19 นะครับโอ้โหทำผลงานได้ดีนะยอดเยี่ยมมากตอนนั้นนะครับอยู่กลุ่มเดียวกับU19 ของเกาหลีใต้ด้วย Group of Death เลยอะแล้วก็อยู่กับU19 ของทีมชาติญี่ปุ่น แต่เชื่อไหมครับ ว่าโค้ชฉ่วยสามารถทำทีมแบบว่าหักปากกาเซียน แล้วก็ จบทัวร์นาเมนต์นะครับไม่แพ้สถิติไม่แพ้เลยนะครับ เด็กของโค้ชฉ่วยเนี่ยไม่แพ้เลยแล้วก็ นำเป็นจ่าฝูง ของฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกด้วย และที่สำคัญนะครับ เชื่อไหมครับว่าโค้ชฉ่วยเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์สำคัญ ที่ ทำให้กำเนิดเขาเรียกว่าทำให้แจ้งเกิดชนาธิปสงกสินและนักเตะชุดนั้น U19 ผมเรียกว่า U19 มหาเทพนะมหาเทพยุคนั้นนะครับที่โค้ชฉ่วย ได้ ผมว่าแกตาแหลมมากเลยที่แบบว่าจับ นักเตะที่เก่งๆมาอยู่ใน U19 ชุดยุคนั้นอะยุคนั้นของแก โอ้โหแม่งสุดยอดมากแกคุมทีมได้สุดยอดแล้วเล่นมันมาก ใครที่ทันนะและไปได้ไปดูที่สนามเทพหัสดินนะณตอนนั้นนะโอ้โห โคตรได้ใจผมบอกได้เลยโคตรได้ใจนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นนะ ทำไมผมบอกถึงบอกว่าโค้ชฉ่วยเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้แบบว่าเกิดชุดมหา U19 มหาเทพก่อนที่ สานต่อก่อนที่โค้ชซิโก้ จะเอาไปทำทีมต่อด้วยซ้ำ นะครับผม กำเนิด มาจากชุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลายๆคนเลย หลายๆคนแจ้งเกิดมาจากชุด U19 ของโค้ชฉ่วยที่คุมทีมในตอนรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกชุดนี้ อ่ะไม่ว่าอาทิ ซึ่งปีถัดมาที่เป็น ชุดเนี้ยชุด U19 ชุดเนี้ย ตอนนั้นก็มีชนาธิปสงกสิน นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม ธนบูรณ์เกษารัตน์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ พีรพัฒน์โนตชัยยาอดิศักดิ์ อดิศรพรหมรักษ์ประกรณ์เปรมภักดิ์ สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วธนากรสายปัญญานะครับผมตอนนั้นอ่ะ ซึ่ง เปลี่ยนเจนใหม่มาที่ยกมาเนี่ยเป็นชุดที่ เหมือนสานต่อโค้ชซิโก้ก็มาสานต่อนี่แหละ จุดกำเนิดมันจากชุด U19 ชุดนี้ ผมบอกอย่างนั้นเลยนะนอกจากนี้ก็ยังมีธนาสิทธิ์ศิริพลา จตุรงค์พิมพ์คูณนิติพงษ์เสลานนท์ด้วยนะครับผม สมพรยศวชระบัวทอง วีรวุฒิกาเหยมอดิศักดิ์กลิ่นโกสุม ชุด U23 ต่อมานั่นเองนะครับผม ที่มาสานต่อ อย่างชนาธิปเนี่ยอย่างเคสของชนาธิปอ่ะโค้ชฉ่วยเคยกล่าวไว้ว่า ตอนนั้นนะครับชนาธิปนะเกือบจะไม่ได้ติดทีมชาติชุดนั้นแล้ว U19 ชุดนั้นแล้วนะครับเนื่องจากต้นสังกัดไม่ปล่อยด้วย นะครับ ไม่ปล่อยด้วยแต่สุดท้ายนะครับผมทาง เหมือนคุณพ่อมั้งคุณพ่อของชนาธิปมั้งอยากให้ติดทีมชาติอะไรเงี้ยก็เลยไปคุยกับต้นสังกัดว่ายอมให้ปล่อย ตัวให้หน่อยอะไรเงี้ยปล่อยตัวให้หน่อยไปติดทีมชาติอะไรเงี้ย ก็โอ้โหตอนนั้นถ้าใครได้ดูนัดที่ ชนาธิปเล่นเจอกับทางด้านของ ญี่ปุ่นนะ โอ้โหโชว์ฟอร์มโดดเด่นมากโชว์ฟอร์มโดดเด่นมาก นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับมาดูประวัติคร่าวๆของโค้ชฉ่วยกันสักหน่อยเนาะ โค้ชฉ่วยนะครับหรือว่าโค้ช แกชื่อเต็มชื่อว่าสมชายชวยบุญชุมเนาะเกิดเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์นะครับผมคศปี1954ตอนนี้ก็วัยอายุแกก็67ปีนะครับผมนะฮะ ก็แกก็เป็นคนสมุทรสงครามนะฮะ สูง168นะครับ168เซนติเมตรนะครับก็ ตอนสมัยแกเป็นนักเตะแกเล่น เป็นตำแหน่งกองกลางนั่นเองนะครับผม เมื่อช่วงปีการค้าแข่งของแกก็จะปี 1976 ถึง 1983 นะครับอยู่กับการท่าเรือนะครับแข่งไปลงไป 82 นัดนะครับยิงไป 21 ประตูนะครับแล้วก็ช่วงปี 1984 1985 นะครับผม ก็อยู่ทีมชาติไทยนะครับทีมชาติไทยไทยบีนะครับผมไทยบี ลงเล่น 2 นัดนั่นเองนะครับหลังจากนั้น ก็ แกก็มาคุมเป็นโค้ชนะครับโค้ชสโมสรเนาะ เริ่มแรกสุดนี้ปี 2002 เอ้ยปี 2006 ขอไปครับปี 2006 ถึง 2010 นะครับแกคุมทีมสมุทรสงคราม FC ปี 2011 ก็ จันทบุรี FC หลังจากนั้นก็มารับงานนะครับ คุมทีม U19 นะครับผมทีมชาติไทยนั่นเองนะ ที่กำเนิด U19 มหาเทพของเรานะครับผม ถัดมาปี 2012 ก็มาคุม TTM เชียงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนมา ฤดูกาลเดียวกันนะครับปี 2012 กลับมาคุมสมุทรสงคราม FC อีกครั้งหนึ่งแล้วปี 2013 ก็มาคุมเชียงใหม่ FC ปี 2015 มาคุมการท่าเรือ ปี 2016 มาคุมสุโขทัยนะครับผมปี 2017 มาคุมราชนาวีปี 2018 2019 คุมศรีสะเกษ แล้วก็ปี 2019 ถึง 2021 นะครับผม ก็คุมทางด้านหนองบัวพิชยะพาทีมเลื่อนชั้นนะครับล่าสุดก็ ตอนนี้แกน่าจะมาคุมทีมตราดนะน่าจะมาคุมทีมตราดนะครับผม อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคร่าวๆของแกนะครับผมแกก็อยู่ก็เป็นนักเตะ ตำแหน่งเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์นั่นแหละนะครับผมก็มีความเข้าใจเกมแหละนะครับในการเข้าใจในการทำทีมการทำเกมเพราะว่าเป็นอดีตนักเตะเหมือนกันนะครับผม ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2011 เนาะ อันนั้นก็เป็นในส่วนของตอนที่ทางด้านโค้ชฉ่วยแกก็คุมทีมปี 2011 คุมทีม U19 นะครับ U19 ทีมชาติไทยนั่นเองนะครับผม ตอนนั้นเป็นรอบคัดเลือกนะครับผมรอบคัดเลือกก็ส่วนใหญ่อะเท่าที่ผมดูนะรอบคัดเลือกก็จะ มาคัดที่โซนแถวอาเซียนบ้านเราใช่ไหมล่าสุดก็ U23 อะไรนะที่คัดรอบคัดเลือกที่เราไปแข่งที่เวียดนามอะนะ นั่นนะ คราวก่อนนู้นนะครับผม ตอนนั้น ไทยได้เป็นเจ้าภาพนะครับผมได้เป็นเจ้าภาพโซนนี้แล้วก็มาแข่งที่ประเทศไทยปี 2021 2021 เอ้ยไม่ใช่ 2021 ขออภัย 2011 เพื่อที่จะคัดเลือกไปเล่นรอบสุดท้าย 16 ทีมสุดท้าย ไปเล่นในปี 2012 นะครับในปี 2012 นะครับผม นั่นเองนะฮะ นับว่าตอนนั้นอ่ะเป็นครั้งที่ทีมชาติไทยนะครับอยู่กลุ่มที่หนักมากๆหนักมากๆเพราะว่ามีทั้งญี่ปุ่น U19 ของญี่ปุ่นนะครับ มี ของ U19 ของเกาหลีใต้ด้วยโอ้โหพระเจ้านะครับผมหนักเลยนะครับหนักเลยนะครับ ที่เป็นแบบว่า เสือกับสิงห์อะมาอยู่กลุ่มเดียวกับเราอะนะครับตอนนั้นนะครับผมคือการเอาคัดเอาแชมป์กับรองแชมป์แล้วก็อันดับ3ที่ดีที่สุด เข้าสู่รอบ ต่อไปนะครับรอบสุดท้ายนั่นแหละคือซึ่งรอบสุดท้ายตอนนั้น คัดปี 2011 ใช่ไหมแล้วก็ไปแข่งในปี 2012 เจ้าภาพรอบสุดท้ายเป็น UAE นั่นเองนะครับ ทัพ ช้างศึก U19 ภายใต้การคุมทีมของน้าฉ่วย สมชายชวยบุญชุมณตอนนั้นนะครับผม ถือว่าทำผลงานเขาเรียกว่าทำผลงานหักปากกาเซียนอะ หักปากกาเซียนเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นนะฮะ ซึ่งเราเจอ ถ้าเป็นเราอะคือเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่าแม่งเจอ U19 ของ ญี่ปุ่นเจอ U19 ของเกาหลีใต้นี่แม่งกูว่ากูไม่รอดละอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่ การคุมทีมของน้าฉวยนี่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับตอนนั้นนะครับเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ก็เอาชนะเกาหลีใต้นะครับเฉือนเอาชนะเกาหลีใต้ไป 1-0 ถ้าใครจำได้ที่เทพหัสดินนะยิงลูกนั้นอ่ะก็เป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะตอนนั้นหน้าละอ่อนอยู่เลยหน้าละอ่อนอยู่เลยธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ ก็ยิงกระซวกเกาหลีใต้ไปได้ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ นัดสุดท้ายหรือเปล่าเสมอกับ ญี่ปุ่นหรือเปล่าเสมอญี่ปุ่นด้วยนะ 0-0 นะครับญี่ปุ่นก็ทำอะไรเราไม่ได้ตอนนั้น ชนาธิปโชว์ฟอร์มโดดเด่นมากๆปั่นป่วนทีมชาติญี่ปุ่นอะ ปั่นป่วนทีมชาติญี่ปุ่นแบบว่าโอ้โห ทั่วสนามเลยนะครับพาทัวร์ทั่วสนามเลยนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์กลุ่มด้วยนะครับ เราเข้ารอบนะครับ U19 ปี 2011 นะครับเราเข้ารอบเราอยู่กลุ่ม E นะ เข้ารอบกลุ่ม E ตอนนั้นนะครับมีไทยเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นไต้หวันกวมแล้วก็ทางด้านของฮ่องกงนะครับผม เรามาในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับมาในฐานะพร้อมกับแจ้งเกิดหลายๆคนเลย ตอนนั้นนะครับ เชื่อไหมครับว่าก่อนยุคซิโก้นะครับผม นี่คือปฐมบท ที่ นักเตะชุดมหาเทพ ก่อนที่จะขึ้นชุดใหญ่ชุด U23 ที่แบบว่าโชว์ฟอร์มโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย จิ๊กซอว์สำคัญเลยนะจิ๊กซอว์สำคัญในห้วงเวลานั้นนะครับคือโค้ชฉ่วยนะ โค้ชฉ่วยนะครับ เป็นคนที่ดึงชนาธิปสงกระสินมาซึ่งตอนนั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นชนาธิปนะครับเป็นเขาเรียกว่า ม้านอกสายตา เป็นตัวเลือกที่แบบว่าผมเชื่อแน่ว่าโค้ชในยุคนั้นนะครับ ไม่มีใครมองไปถึงไม่มอง ของตัวชนาธิปหรอกนะครับแต่มีโค้ชฉ่วยครับที่เห็นอะไรบางอย่างในชนาธิปสงกระสิน ที่เรียกมาติดทีมชาติ ตอนนั้นนะครับโค้ชฉ่วยเคยให้สัมภาษณ์ไว้เลยว่าตอนนั้น ชนาธิปเกือบที่จะไม่ได้แจ้งเกิดหรือว่าติดทีมชาติแล้ว เพราะว่าสังกัดสโมสรไม่ยอมปล่อยตัวมาอะไรนะแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ passion ของพ่อพ่ออยากให้ลูกติดทีมชาติติดธงทีมชาติอะไรเงี้ยก็เลยไปขอต้นสังกัด ไปขอต้นสังกัดมาสุดท้ายยอมปล่อยตัวมาแล้วก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่น ตอนนั้นต้องบอกว่า เป็นที่กล่าวขานในเอเชียมากๆเลยว่าเป็นการแจ้งเกิดของชนาธิปอะเขาไทยเมสซี่รู้จักในส่วนของไทยเมสซี่ก็ตอนนั้นนะครับในตอนนั้น หน้าละอ่อนก็มีชนาธิปรุ่นเดียวกันก็มีธนบูรณ์เกษารัตน์ตอนนั้นด้วยนะครับ ที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นปกรณ์เปรมภักดิ์ ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ ภิญโญอินพินิจ และอีกหลายๆคนนะครับที่ต่อยอดมาสู่ชุด U23 ในช่วงปี 2014 2015 หรือชุดใหญ่อย่างเงี้ย ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการมาสานต่อของโค้ชซิโก้อีกทีหนึ่ง นะครับ คือต้องเป็นจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆโค้ชฉ่วยเนี่ยเพราะว่าแกค่อนข้างจะตาถึงในเรื่องของการคัดเด็กในการมาแบบว่าเฮ้ย สไตล์การเล่นแบบนั้นแบบนี้ คือแกเล่นสนุกเล่นมันเล่น สู้ได้อะสู้เกาหลีใต้ได้สู้ทีมชาติญี่ปุ่นได้คิดดูสิครับ ใครที่อยู่ในสนามวันนั้นนะครับ ผมว่าสนามแตกทุกวันสนามแตกโดยเฉพาะสนามเขาบอกว่าบรรยากาศตอนเจอเกาหลีใต้ตอนเจอกับทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหสนามเทพหัสดินนะแทบแตกเลยนะครับผม ไทม์ไลน์นะครับตอนที่เล่นที่สนามเทพหัสดินนะครับ ไทยเราชนะเกาหลีใต้ไป 1-0 นะครับด้วยลูกยิงในนาทีที่57ของฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับยิงซวกโอ้โหยิงสวยมาก แล้วก็นัดต่อมานี่รู้สึกว่าชนะไต้หวันไป 1-0 นะครับปกรณ์เปรมภักดิ์ยิงได้ ชนะกวมไป 13-0 นะครับ 13-0 ก็มีพินโยอินพินิต ตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้เนาะนาทีที่13เนาะแล้วก็ปกรณ์เปรมภักดิ์นี่โอ้โหเหมาเลย15นาทีที่15นาที23 60 80แล้วก็กสิเดช เวชนาชยาวงศ์ตอนนั้นกสิเดชด้วยนะครับ นาที 22 27 แล้วก็สุบันเงินประเสริฐ ตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้นะ4นาทีที่ 45 บวก 1 แล้วก็นาทีที่ 67 แล้วจาตุรงค์พิมพ์คูณนาทีที่ 50 55 74 แล้วก็ชนาธิปสงกระสินนาที 79 นะครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งก็เสมอ กับทางด้าน ญี่ปุ่นไป 0-0 จบ ทัวร์นาเมนต์รอบคัดเลือก ฟอร์มเราดีมากๆฟอร์มเราตอนนั้นนะครับ ฟอร์มเราแบบว่าโอ้โหเรานำเป็นจ่าฝูงนะ4นัดนะครับผม4นัดเราชนะไปถึง3นัดนะครับผม เสมอ1นัดเสมอคือเสมอญี่ปุ่นเราเก็บ10แต้มเรานำเป็นจ่าฝูงเลยครับ เราไม่แพ้ใครเลย โค้ชฉ่วยคุมทีมนะครับเอาชนะเกาหลีใต้เสมอญี่ปุ่นและพาทีมชาติไทย U19 ตอนนั้นนะครับ ฟอร์มหรูมากๆฟอร์มหรูมากๆจริงๆนะครับ คุมทีม ค่อนข้างจะเหนือเลยครับคือนำเป็นจ่าฝูงและเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเล่น รอบสุดท้ายที่ UAE ได้ ไปเล่นที่ UAE ได้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับหลังจากที่ทีมชาติไทย U19 นะเข้ารอบไปได้นะครับเข้ารอบสุดท้ายไปได้นะครับโดยแบบว่าโอ้โห หล่อเลยอะหล่อเลยอะแบบว่าเข้าไปในฐานะจ่าฝูงนะครับเข้าไปในฐานะจ่าฝูงแล้วก็เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับที่ UAE นะครับ ปี 2011 รอบคัดเลือกใช่ไหมครับแล้วก็มาปี 2012 ครับ ผมไปสืบดูแล้วมีผมไปดู คร่าวๆเขาบอกว่า โค้ชฉ่วย ปี 2012 รอบสุดท้าย U19 เนี่ย U19 U20 เนี่ย U19 เนี่ย คือโค้ชฉ่วยไม่ได้คุมทีมต่อนะครับไม่ได้ไปคุมทีม ไปคุมทีมไปเล่นที่ UAE นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของโค้ชอาจหาร น่าจะเป็นโค้ชอาจหารโค้ชอะไรนะ โค้ชอาจหารหรือเปล่า น่าจะเป็นโค้ช เป็นอีกโค้ชหนึ่งครับแต่ไม่ใช่โค้ชฉ่วยครับไม่ใช่โค้ชฉ่วยนะครับ โค้ชฉ่วย เหมือนเขาบอกว่าเหมือนจะมีปัญหาเรื่องค่าจ้างอะไรสักอย่างกับสมาคมตอนนั้นนะครับน่าจะประมาณนั้นนะน่าจะมีปัญหาอะไร something บางอย่างแล้วก็ไม่ได้คุมทีมต่อ ตอนนั้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนโค้ช มาใช้โค้ชอาจหารหรือเปล่า เขาบอกว่าตอนนั้น โค้ชอาจหารนี่ก็จะเป็นแนวสไตล์บอลโบราณหน่อยๆ นะครับแกเล่นสไตล์บอลโบราณหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับดึงศักยภาพเด็กออกมาไม่ได้เท่าที่ควรประมาณนั้นนะประมาณนั้นก็ตกรอบแบ่งกลุ่มไปนะครับตกรอบแบ่งกลุ่มไปแต่ก็ไม่ได้แพ้อะไรที่ น่าเกลียดนะครับก็ยังชนะนะครับผมก็ชนะ จีนไป1-2นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเกาหลีใต้ไป1-2แพ้อิรักไป 0-3 แพ้เยอะสุดก็มีแค่อิรักนะครับอย่างเจอเกาหลีใต้ในรอบนี้ก็ยังแบบว่ายังสูสีกันอยู่นะครับผม ตอนนั้นก็ยัง อาจจะมี something อ่ะแกจะเป็นแนวที่แบบว่ามีความเป็นอินดี้นิดนึงนะเวลาแกคุมทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับตอนนั้นเท่าที่ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมท่านผู้ชมก็แจ้งมาได้นะอันนี้เท่าที่ผมไป ดูข้อมูลมาบอกว่า แกบอกหลังจากที่แกคุมทีมรอบคัดเลือก U19 รอบคัดเลือกแล้วต่อแล้วอ่ะ เอาผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้แล้วอ่ะ แล้วก็มีปัญหากับทางสมาคมตอนนั้นนะน่าจะมี something บางอย่างเรื่องอาจจะเป็นเรื่องค่าจ้างอะไรอย่างนั้นนะณตอนนั้นนะครับเขาก็เลยแบบว่า เขาก็เลยไม่ได้ทำทีมต่อ U19 ทำทีมต่อ แล้วก็วางมือแล้วก็เปลี่ยนโค้ช เปลี่ยนโค้ช รอบสุดท้ายก็เลยไม่ได้คุมต่อแต่ผมเชื่อแน่ว่านะถ้าสมมุติว่า ตอนนั้นนะถ้าโค้ชฉ่วยได้คุมทีมรอบสุดท้ายต่อนะผมเชื่อแน่ว่า อาจจะได้เข้ารอบลึกๆได้ มีโอกาสสูงที่จะได้เข้ารอบลึกๆได้ ดีไม่ดีอาจจะได้ไปฟุตบอลโลก U20 ก็ได้ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นนะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายพอสมควรเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยน่าเสียดายพอสมควรนะอันนี้คือเท่าที่ผมไปอ่านในบอร์ดเว็บบอร์ดที่เขาคุยกันนะเว็บบอร์ดเขาเล่าให้ฟังนะครับเว็บบอร์ดพันทิปเนี่ยแหละ เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ก็ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นหน้าเรื่องของค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเลยคุมรอบสุดท้ายก็ไม่ได้คุมทีมเท่าไหร่ทำให้ฟอร์ม แย่กว่ารอบคัดเลือกอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ ก็ประมาณนั้นประมาณ สิ่งหนึ่งนะที่ผมเห็นในตัวของโค้ชฉ่วยนะก็คือ ผม ส่วนตัวผมยอมรับในฝีมือโค้ชฉ่วยนะ ว่าแกทำทีมแบบว่า แกมักจะไม่ได้ทำคุมทีมใหญ่เท่าไหร่แกจะคุมทีมประมาณว่า ทีมเล็กๆนะครับทีมที่จะเอาไปสู้กับทีมใหญ่ ทีมที่จะไปสู้กับทีมใหญ่แล้วแกทำได้ดีนะ หลายๆนัดที่ผ่านมามันแสดงถึงศักยภาพเรื่องของการจัดการทรัพยากรนักเตะอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่า เป็นหนึ่งอีกโค้ชในเมืองไทยนะที่แบบว่าผมเชื่อว่า แกมีของ จริงๆ อันนี้ผม โค้ชอย่างโค้ชโอ่ง มีฝีมือโค้ชซิโก้ โค้ชจุนเดี๋ยวรอพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งเนาะในเรื่องของการคุม U19 เนาะ แต่หนึ่งในนั้นนะผมมองว่า ผมว่าหลายคนมองข้ามนะแฟนบอลไทยหลายคนมองข้ามคือโค้ชฉ่วยนะที่จะคุมทีม ชาติไทยในส่วนของพวกคุมทีมโดย U19 U23 อะไรเงี้ย U อะไรต่างๆอะไรเงี้ย ผมเชื่อแน่ว่าโค้ชแกเข้าใจในธรรมชาติของนักเตะไทยธรรมชาติของฟุตบอลไทย คุณเชื่อไม่เชื่อว่าแกตาแหลมขนาดไหนตอนนั้นน่ะ ชนาธิป ไม่ได้เป็นที่รู้จักเลย ไม่ได้เป็นที่รู้จักเลยชนาธิปสงกสินเนี่ย นะครับ ไม่มีใครพูดถึงนะว่า แต่ผมมองว่าผมยกเครดิตให้โค้ชฉ่วยนะ ว่าแก ดึงชนาธิปมาได้ ธนบูรณ์ตอนนั้นก็เราก็ยังไม่รู้จักใช่ไหมทิติพันธ์ หลายๆคนเลย นักเตะหลายๆคนนะครับ แต่แกสามารถปรับจูนเด็กพวกนี้ มันเล่นกันแบบว่า มันสะเดว เร้าใจ นะครับตามสไตล์ฟุตบอลไทยที่ควรจะเป็น นะครับผม หลังจากนั้นก็ ในอีกไม่กี่ปีต่อมาชุดเนี้ยชุด U19 ชุดเนี้ยอีกไม่กี่ปีต่อมาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสานต่อเป็น สายเลือดใหม่เจนใหม่ ขึ้นมาทันที ก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญ ทุกยุคก็จะมีโค้ชผมเชื่อแน่ว่าโค้ชไทยเรามีความสามารถนะ แต่เราเจียระไนหรือว่าเราลองดูดีๆครับลองดูดีๆ นะครับผลงานนะครับ ถ้ายุคในอดีตนะผมอย่างโค้ชที่แกเสียไปแล้วนะโค้ชแท็ก นี่ โค้ชแท็กนะครับผมที่เคยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีม ในอดีตนะโปรไฟล์แกมีผลงานดีมาก ปุษบาคบปุษบา โค้ชแท็กเดี๋ยวนะผมจำชื่อ จริงแกไม่ได้นะโค้ชแท็กเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขออภัยนะโค้ชแท็กนะ โค้ชคนนี้ผมก็ยอมรับนะว่าแกมีฝีมือมากแต่น่าเสียดายแล้วแกเสียไปแล้วเนาะ นะฮะแกเสียไปแล้ว นะอัตพลปุษปาคมนะครับผม ก็น่าเสียดายนะบุคลากรที่ดีอย่างโค้ชแท็กเนาะ อย่างยุคนี้โค้ชผมมองโค้ชฉ่วยเลยนะ โค้ชฉ่วยเลยนะแล้วก็โค้ชซิโก้โค้ชโอ่งอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวโค้ชจุ่นแกก็มีสไตล์การทำทีมที่แบบว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวรอดูนะผมก็อยากเห็นโค้ชจุ่นคุมทีม เอ้ยยูมันเป็นยูอะไรวะรายการต่อไปเนี่ยU23ป่ะ น่าจะ U23 U23 ชิงแชมป์เอเชียนะครับผม U23 ชิงแชมป์เอเชียนะครับผม นะฮะเป็นอีกหนึ่งโค้ชนะครับที่ผมมองว่าคนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะ คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ แกนี่แหละที่เป็นคนปลุกปั้น ดึงนักเตะที่โนเนมมาก่อน มาปลุกปั้นใน U19 แล้ว ปีต่อๆมา ก็นั่นแหละ กลายมาเป็น big name ในที่สุดหลายๆคนกลายมาเป็น big name ในที่สุด ในนามทีมชาติไทย สุดยอดมาก ผมมองว่า โค้ชแต่ก็ต้องบอกยอมรับว่าแกค่อนข้างจะอินดี้นิดนึงนะแกเป็นโค้ชที่อินดี้แบบว่าเฮ้ย คือประมาณว่า คืออย่างนี้ครับโค้ชเพราะเท่าที่ผมสังเกตโค้ชฉ่วยนะแกไม่ชอบให้ใครมาแทรกแซง เอาจริง แกไม่ชอบอย่างยิ่งถ้ามีประธานสโมสรมาแทรกแซงการทำงานอะไรของแก แกแบบอินดี้กูไม่ทำก็ได้กูลาออกแม่งเลยนี้ก็มีแล้วใช่ไหมครับ หลายๆครั้งหลายคราวแกจะมีความเป็น เขาเรียกว่าเอกลักษณ์หรือว่ามีความเป็นสไตล์ของตัวเองสูงมาก แต่ผมชอบนะผมชอบสไตล์นี้แกนะ นะครับ แก เป็นคนผมเชื่อว่าแกมีฝีมือนะแกมีของ นะครับ ตอนนี้แกไปคุมตราดใช่ไหม เดี๋ยวรอดูผลงานตราดนะ นะครับผม คือโค้ชมีส่วนสำคัญนะครับนักเตะเก่ง คืออย่างที่ผมบอกครับว่าวัตถุดิบหรือว่านักเตะเก่งแค่ไหนนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีโค้ชที่แบบว่ามาปรับจูนได้ดีอ่ะผมเลยให้วัตถุดิบนักเตะ 45% นะครับ45แต่ฝีมือโค้ชต้อง 55% มาหล่อหลอม เป็นทีม ถึงจะลงตัวนะครับไม่ใช่ว่ามาขึ้นอยู่กับนักเตะอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับโค้ชอย่างเดียวไม่ใช่มันต้อง balance กัน มันต้อง balance กัน นะครับผม ก็เป็นอีก โค้ชฉ่วยแกเป็น ผมว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจถ้าสมมุติว่าแกไม่ได้รับงานสโมสรนะ แกน่าสนใจนะครับ ถ้าจะมองว่าเฮ้ยอยากมองถึงว่าเอ้ยอยากได้โค้ชที่มาคุมยูต่างๆยูทีมชาติไทยเราเนี่ย ผมเชื่อว่า แกมองธรรมชาติของเด็กแล้วก็สามารถเอามาปรับใช้ ดึงศักยภาพเด็กอะออกมาได้ ดึงศักยภาพของเด็กออกมาได้ นะครับ จุดเริ่มต้นที่เราเห็นบิ๊กเนมต่างๆเนี่ย ในยุค ก่อนหน้านี้ ขึ้นมาเนี่ย U19 มหาเทพเราเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็น ชุดที่สานต่อมาเรื่อยๆนะครับเป็นชุดใหญ่หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะชนาธิปสงกระสินของเราเนี่ยนะครับ ผมเชื่อแน่ว่า ถ้าไม่มีแกที่มาดึงมา เอามาใช้อ่ะ ผมว่าเราจะไม่ได้เห็นชนาธิป ทุกวันนี้นะ โค้ชคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวเล็กไปเปล่าวะไม่เอามาเล่นหรอกทีมชาติไทยจะไปสู้ญี่ปุ่นเกาหลีได้ไงวะอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็จะไม่เห็นนัดที่ ชนาธิปโชว์ฟอร์มโดดเด่นในนัดปั่นป่วนทีมชาติญี่ปุ่นใน U19 ในสนามเทพหัสดินในวันนั้น ใช่ไหมครับ ก็ต้องยกเครดิตให้แก พอสมควรเลยนะนะครับแต่ผมเชื่อแน่ว่าก็ โค้ชแต่ละยุคก็จะ มีฝีมือของแต่ละยุคไม่เหมือนกันเนาะ แต่วันนี้ผมก็มาโฟกัสในส่วนของโค้ชฉ่วย สมชายชวยบุญชุมนะครับที่ เป็นทรัพยากรโค้ชของวงการฟุตบอลไทยที่ผมมองว่า นี่คือบุคลากรที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยทีเดียวนั่นเองครับ สวัสดีครับ